ด้วยเนี่ย เรากลับไปต้องกินยาพลงพลาไหมปวดหัวปวดหัวไหม
ไม่กินไม่กินเลย
happy
happy มากค่ะ
ใครใครที่แบบเวลาเรามากองแล้วเราเจอแล้วเราดีใจสุดแบบอุ้ยดีใจจังเลยได้เข้าฉากกับคนนี้ด้วย
ดีใจทุกคน
ดีใจทุกคน
ใช่ค่ะ
เสียใจสุดมีไหมเสียใจ
เสียใจสุด ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มีแต่ตาแหวกตาแหวกมาทางเรา
ไม่มี ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะต่อไปถามมาริโอบ้างคุณมาริโอคะ
ครับ
ครับ
ครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับน้องฟรีนถูกไหม
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยเจอกันมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเจอน้องฟรีนเลยครับ อันนี้เป็นผลงานแรกกับน้องเลย
ครั้งแรก เห็นบอกว่าพี่โอประทับใจในการทำงานของน้องมาก
ก็จริงๆเราก็แบบว่าไม่ไม่ได้เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยร่วมงานครับ แล้วก็ตอนที่ก่อนเล่นเราก็มีได้เวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้แบบเออเรารู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ต้องแล้วก็ที่ประทับใจฟรีนเลยคือตอนที่เราเล่นอยู่แล้วมันเป็นซีนดราม่าอะไรเงี้ยแต่น้องเขาไม่ไปไหนเขายืนส่งอารมณ์ให้อยู่หลังกล้อง
ค่ะ ทั้งที่เขาไม่ได้กล้องไม่ได้จับที่เขา
ไม่ถ่ายเขาแล้วถ่ายโอ
ถ่ายโอ้คนเดียวแต่เขายืนส่งอารมณ์ให้
ครับ ยืนส่งให้
ถ้าเทียบการทำงานที่ทุ่มเทกับน้องฟรีนกับเซียนหลังกับอาร์ตนี่การทำงานมีความแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันคนละแบบ
อ่ายังไง
น่ารักคนละแบบ
น่ารักคนละแบบน้องฟรีนนี่คือทุ่มเท
ใช่ ทุ่มเท
คุณเซียนหลังกับคุณอาร์ตนี่
เซียนหลังนี่เลิกตีห้าเขายังนั่งอยู่เลยเขาเขาเลิกตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วแต่ตีห้าเขายังอยู่ที่กองอยู่
ทำไมเขาไม่กลับบ้านกลับช่องคะ
เขาเขานอนแถวนั้น
ไม่ไม่มีห้องให้กลับครับ
เขาก็นอนอยู่
ใช่
นอนอยู่ตรงในกองทุ่มเทมากๆแล้วคนนี้อันนี้คือเห็นได้ข่าวว่าเสร็จตั้งแต่สองทุ่มแต่กลับถึงบ้านประมาณตีห้าใช่ไหม
กอง ทุ่มเท อันนี้ผมไม่ได้พูด
เฟยอย่าพูดอย่างนั้นนะครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวบ้านที่บ้านได้ชิบหายเอานะครับ อย่างนั้นอะไรครับ
อ่ะก็คือร่วมงานครั้งแรกบอกว่าทุ่มเทมากเหมือนเห็นเหมือนมีซีนหนึ่งที่แบบน้องฟรีนเนี่ยไม่กลัวอะไรเลยฝุ่นเฟิร์นอะไรนี่ก็ไม่กลัวไหนคุณโน่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะที่บอกว่าไม่กลัวร้อนไม่กลัวฝุ่นไม่กลัวอะไรเลย
หมายถึงน้องฟรีน
น้องฟรีน
โอ้โหไม่กลัวเพราะว่าตอนเราถ่ายเราถ่ายในโรงพยาบาลร้างจริงๆครับแล้วมันแบบบรรยากาศค่อนข้างที่จะแบบฝุ่นเยอะมากเดินไปแทบไม่เห็นหน้ากันเลยฮะ
ค่ะ อ่า
แต่น้องฟรีนก็ไม่บ่นสู้ตาย
สู้แล้วคุณอาร์ตบ่นไหมคะ
บ่นตั้งแต่เช้าตั้งแต่เท้าเหยียบกองเขาก็บ่นเลย
อ่า อ้าว
ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวให้ผู้จัด
เอากูมาฆ่าใช่ไหม
พิจารณา
เราไม่ได้บ่นเราแค่บอกว่าเฮ้ยพี่ตรงนั้นมันยังไงบ้างเออเดี๋ยวฝุ่นมันเยอะอะไรเงี้ย
มีโฟน เรามีลูกลูกเราเล็ก
ใช่แต่ว่าเข้าปอดเข้าปอดมันจะไม่ดีไงอ่า
อ่ะ
อ่า
ถามอีกเอ่ออีกคำถามหนึ่งถามเซียนหลังบ้าง
ได้เลย
ครับผม
ในเรื่องราวเซียนหลังรับบทเป็นเสือยอด
ใช่
เป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
เขาถามเขา
อ๋อโทษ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  อยากคุยด้วยอยากคุยด้วยไง
เห็นบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวถามติ๊กเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนมาคุยพร้อมพร้อมคิดเลย
เอา ได้เลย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 
ถามเซียนหลังในเรื่องเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์มีคน
ครับ
follow อยู่สี่
สี่คนครับ
แต่เรื่องจริงล่าสุดเลยที่คุณนำพาคุณมาริโอไปอยู่ในช่อง
ครับ
YouTube คุณเป็นแขกรับเชิญ
ครับผม ใช่ครับ
เห็นบอกว่ายอดถล่มทลายเจ็ดวันนี้คนดูเท่าไหร่นะ
ตอนนี้น่าจะเข้ากำลังเข้าหกล้านครับ
หกล้านวิว
หกใช่ครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่มุกสิถามจริง
ไม่ใช่
ทำไมจังหวะสมกึกสมคักกันจังเลยครับ
ยอดยอด follow ตอนนี้แตะล้านคนแล้ว
ล้านคนแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างแตกต่างจากในเรื่องจากชีวิตจริงแตกต่างกันเยอะขนาดไหนคุณไปคุณไปใช้วิธีไหนในการหลอกล่อคุณมาริโอให้มาอยู่ช่องคุณได้
ผมบอกว่าพี่โอวันนี้ว่างไหมพี่
อ่า
อ่ะมากินกาแฟกัน
พูดคำว่ากินชวนกินกาแฟ
ใช่ครับชวนกินกาแฟ
พี่โอพี่โอก็โอเค
แต่เขาถือเสื้อปุ๋ยมา เขางงกินกาแฟทำไมต้องใส่เสื้อปุ๋ย
เอาไปมีเสื้อปุ๋ยอะไรเกี่ยวกับกาแฟ
เออแห่เหอะอะไรเต็มไปหมด
มีแห่ด้วย
มีแห่
อ่ามีแห่ด้วย
ครับ
พอเรารู้ตัวแล้วว่าเราเนี่ยเพียบพร้อมแล้วเราทำยังไงคุณมาริโอ
ไม่ทันแล้วคุณเฟิร์นเพราะผมต้อง
อ่า
ตามน้ำแล้วผมต้องถ่ายต่อแล้ว
แต่ก็สามารถทำยอดให้เขาถล่มทลาย
โอ้โหมาก
หกสิบล้านวิว
ต้องขอบคุณพี่โอเลยครับ
ขอบคุณมีอะไรจะขอบคุณคุณมาริโอไหมคะ
ขอบคุณครับบราเดอร์
ก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขออวยพรพี่โอแล้วกันครับ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยผีป่าผีเขาเจ้าสันนางไม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักหน้าที่รักษาแห่งนี้นะครับผม ขอให้ดลบันดาลให้พี่มีความสุขความเจริญนะครับผม แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ
นะครับผมพยันตรายใดๆอย่าได้ก้าวก่ายขอให้พี่มีความสุขมากนะครับสาธุ
ตอนนี้แฟนอินเตอร์เกาหัวแควกแควกเลยนะ
สา
สาธุค่ะ
ยัง
แฟนอินเตอร์งงมันคุยอะไรกันวะมีทาบทามน้องพีนไหมเร็วๆนี้โปรเจกต์ทาบทามน้องพีนไปใส่เสื้อ
ครับ
มาเลย
ปุ๋ยไหม
มีครับ
อุ้ยมีแล้ว
เราจะเราจะน้องฟรีนไปกินเค้กทีเนี้ย
กินเค้ก
ใช่ฟรีนว่างไหมไปกินเค้กกัน
อ่าง่ายๆอันนี้ชวนกินกาแฟ
อ่า ใช่ครับ
นี่ชวนกินเค้ก
ใช่ครับพี่
แต่ท้ายที่สุดแล้วคือ
น่าเอ่ออาจจะพาไปขวหนูอะไรเงี้ยฮะ
ขวหนู ฟรีไม่รู้จักขวหนูคุณอ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งดีกว่า มีการเปิดเผยเรื่องอายุด้วยเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเซียนหลังเนี่ยอายุเท่าไหร่นะคะในใน
คุณจะคุยกับผมบ้างไหมฮะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
ถามอาร์ตเนี่ยเดี๋ยวแล้วถามอาร์ต
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เขาบอกว่าในเรื่องเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าในในคลิปเนี่ยมีการเปิดเผยเรื่องอายุว่าเซียนหลังเนี่ยอายุเท่านี้อายุเด็กกว่าพี่โออีก
ครับผม ครับ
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 เราดีกว่า เราดีกว่า
ครับ
เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรมาคะ
เมื่อเช้ากินข้าวกับที่อะไรส่งอะไรมาเนี่ย
เนี่ยเขาบอกว่าให้ถามพี่อาร์ตหน่อยว่าจริงๆอายุพี่อาร์ตเด็กกว่าพี่โอหรือเปล่าเดี๋ยวก็
ครับ ผมเด็กกว่าโอ้สองปีครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงฮะ
คุณเด็กกว่าพี่โอสองปีได้ไง
ผมเด็กกว่ามาริโอสองปี
สองปีไหน
อ่ามาริโอปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
สามสิบหกฮะ
สายหกสายสี่
งั้นเฟิร์นพี่ก็เด็กกว่าเฟิร์นอีกดิ
ใช่
โอ้ยอาร์ต
เออโอเค
ก็ไปบอกไม่รู้เนี่ย
ครับ เอะอะก็ไม่เคารพแล้ว
บ้าเหรอเราจะเด็กกว่าพี่โอได้ไง
ผมผมอายุเยอะสุดในน้องๆทั้งสามคนครับ
เออ
ครับ
พูดถึงเคมีดีกว่าอันนี้ไม่ถามคุณละถามพี่โอ
ครับ ผมไม่ต้องพูดแล้วเหรอฮะ
หมดแล้ว
โอเคได้ครับ
คำถามอาร์ตหมดแล้วถามพี่โอ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ก่อนจะมารวมตัวกันพี่โอเนี่ยมีทีมแบบเวลาเล่นภาพยนตร์อะไรก็จะมีแก๊งแก๊งแก๊ง
ครับ
ตรงนี้เป็นแก๊งไรเดอร์มีเซียนหลังมีน้องฟรีนแล้วก็มีพี่อาร์ต
ครับ
เคมีกว่าจะรวมตัวกันยากไหมคะกว่าจะต้องต่อกันติดเนี่ยมันใช้เวลาไหม
กว่าจะคุยกันรู้เรื่องก็นานแล้วฮะ
ใครคะที่คุยยากสุด
เซียนอาร์ตนี่แหละฮะ
เซียนอาร์ต
ครับ
แล้วทั้งคู่
ทั้งคู่ทั้งเซียนหลังพี่อาร์ตเลย
แต่เขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วพอออกมาเป็นภาพยนตร์เคมีของทั้งสี่ท่านเข้ากันมาก
คือมันค่อยๆครับอย่างวันแรกก็แบบว่ามันค่อยๆซึมซับความเป็นไรเดอร์ด้วยเพราะว่าวันแรกที่เราถ่ายเราจะไปถ่ายกันตรงที่เป็นแบบ สถานที่ไรเดอร์ของเราเลย มันก็จะ
ที่ที่เขาไปส่งหลอนๆกันจริงๆอะนะ
ไม่ใช่ครับเป็นที่รวมตัว
อ๋อที่รวมตัวอ่า
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่าเออเจอกันแล้วก็รู้สึกว่าค่อยๆใช่
ค่อยๆปรับตัวกันไป แต่ท้ายที่สุดแล้วผมบอกออกมาเป็นภาพยนตร์คือเข้าขากันมาก
กลมกล่อม
ส่งมุกกันโยนรับมุกกันโบ๊ะอะ
โบ๊ะบะ
อืม ใช่
โบ๊ะบะเลยใช่
ใช่เลย
ประธานโทษนะฮะ
ค่ะ
ในงานไม่ตลกเลยเหรอครับเนี่ยทำไมนิ่งกันขนาดนี้ครับเนี่ย
เขาตลกค่ะ
ตลกนะฮะ
แต่ว่าเขาตลกในใจเขาเตรียมไปตลกกันในโรงภาพยนตร์
อ๋อ เฮฮาในใจ
ใช่ค่ะ
ไม่ตลกในโรงโอเคได้ครับ
เตรียมไปตลกในโรงภาพยนตร์อุ้ยมีคำถามถามพี่อาร์ตค่ะ
ผมเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ให้เดินขึ้นข้างหน้านะครับ
เดินขึ้นข้างหน้าทุกคนเลยค่ะ
เชิญค่ะน้องฟิล์มครับ
อ่า
ต้องดูแลดีแฟนคลับเยอะนะครับ
อ่ะถามพี่อาร์ตบ้างดีกว่า
อ่ะถามว่า
เรื่องราวในที่นี้เนี่ย เขาบอกว่าคิดว่าการถ่ายทำเรื่องนี้น่าจะเจอผีแบบสวนกันเจอกันกี่ตนดีคำถาม
คำถามหรือปาฐกถาครับทำไมมันมันดูเกรงแข็งเกรงขนาดนั้น
เกี่ยวกับเรื่องผีในเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องผีเหรอ
เออประสบการณ์อย่างเงี้ยในใน location ที่ไปถ่ายโรงพยาบาลร้างน่ะมีผีจริงไหม
คือเอาจริงอย่างนี้ครับถ้าคนที่ได้เข้าไปดูนะฮะในนั้นจะเป็น location ที่น่ากลัวมากๆเริ่มต้นจากการถ่ายทำที่
ครับ
โรงพยาบาลร้าง
ค่ะ
ใช่ฮะ
ซึ่งมันอยู่ใจกลางเมือง
อ่า
ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีโรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ด้วย
ครับ
อืม
เดี๋ยวคงจะได้เห็นในภาพยนตร์แน่นอน
ค่ะ
ป่าช้ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอนมาด้วยหนังผีถูกไหมฮะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคำว่าผีคุณจะได้เห็นในโรงภาพยนตร์นี้แน่ๆนะครับก็ซึ่งมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะมันเป็นความน่ากลัวที่คุณสามารถรับได้แล้วก็น่ารักไปด้วยกันด้วย
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ถูกต้อง อย่าเพิ่งฝากเดี๋ยวจะให้ฝากตอนท้าย
ไม่ได้ฝากครับนี่แค่เกริ่นหัวเลยเท่านั้นเอง
ห้ามฝากนะ
นี่เกริ่นหัวเลย
เดี๋ยวฝากพร้อมกัน
ได้เลยครับ
ถามทุกท่านเลย
อ่าว่าอะไร
เมื่อกี้พี่อาร์ตอะพูดมาแล้วว่าในเรื่องนี้มีความเด่นชัดของเรื่องเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องผี
ครับ
location ความสนุกสนานการเป็นไรเดอร์เรื่องจริงที่เอามาผสมรวมกันอะไรอย่างนี้ เอ็ม วี พี ของเรื่องนี้ให้แต่ละคนคิดว่า เอ็ม วี พี ของเรื่องนี้คืออะไร
เอาผมก่อนเลยไหม
เอาเซนหลังก่อน
โอเคได้เลย
เอ็ม วี พี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เข้าใจบอกเอ็ม
มัน
วี พี
เอ็ม วี พี นี่คือ Movie Partner หรือเปล่าครับพี่
งั้นเอาพี่อาร์ตก่อนดีกว่า เอาพี่อ่อนดีกว่าเพราะว่าไม่น่าได้อะไรแต่ตรงนั้น
เอ็ม วี พี
เออ
สำหรับผมนะไม่ได้ตอบเอาใจว่าแฟนคลับเยอะนะ
ค่ะ เอาดี
สำหรับผมคือน้องฟรีนจริงๆคือมาริโอก็น่ารักมากครับทุกคนครับเวลาเราเข้าไปที่ซีนอะไรเงี้ยมาริโอจะแบบเฮ้ยพี่อาร์ตเอาพี่เราเต็มที่พี่เราสู้พี่เพื่อจะได้หนังให้มันดีที่สุดเซียนหลังนี่คือเป็นผู้กำกับภาพยนตร์มาก่อนก็จะคอยบอกให้พี่ซีนแบบนี้ควรเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่หนึ่งคนที่น่ารักมากๆนั่นคือน้องฟรีน
ๆค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
จะพูดคำติดปากหนึ่งคำ
คือ
พี่อาร์ตเก่งมากๆนะเก่งมากๆนะซึ่งผมเพิ่งออกมาจากซีนนั้น
อ่า
แต่น้องฟรีนก็นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์เราก็บอกว่าพี่อาร์ตเก่งมากๆนะเราก็นึกว่าเฮ้ยอ๋อการแสดงเราในซีนนั้นน่ะเก่งมากๆนะ
ค่ะ ให้กำลังใจ
อ่ะซีนที่สองฟรีนก็บอกเก่งมากๆนะเก่งมากๆนะ
อ่ะ
กูเล่นกูเล่นดีแน่
ใจฟู
มาละกำลังใจมาอ่า
ๆกูได้รางวัลแน่ๆกูได้รางวัลแน่ๆวันนั้นทุกคนฮะผมขี้แตกครับ
อ่ะซีนสาม เอ้า
ฟรีนบอกเก่งมากๆนะเก่งมากๆนะแต่
อ่า
เก่งมาก
ใช่เก่งมากๆนะนี่ไงเขาพูดถูกต้องเก่งทุกคน
เก่งมากๆใจเย็นลูก
อ่าใช่อ่ะ
อะไรอะไรนะครับ
เออฟรีนเก่งมากเขาบอกงี้
อ่าเรื่องที่คุณเล่าจบทันทีเลย
ฟรีนเก่งมาก
จังหวะพังทันทีเลยจังหวะกูพังเลย
เออ ก็
เก่งมากๆนะโอเคใช่ครับใช่ครับ
ก็ น้องฟรีนอ่ะให้กำลังใจคุณแฟนคลับเขาก็ให้กำลังใจน้องฟรีนอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ มาจากฟรีน ขอบคุณฟรีนและแฟนคลับฟรีนทุกคนด้วย
อ่า
เก่งมากๆนะ
เออถามฟรีนมากดีกว่าเอ็
ครับ ครับ
ม วี พี ของเรื่องนี้ที่ทุกคนจะต้องเข้าไปดูแล้วเจอคืออะไรคะพี่ว่า
โอ้หนูใช้คำว่า อร่อยครบรสแล้วกันค่ะ
อร่อยครบรสอ่ะ
ใช่
อร่อยครบรสเสียงกรี๊ดค่ะเชิญค่ะ โอเคค่ะเสียงกรี๊ดพอแค่นี้ค่ะต่อ
สุดยอดนะครับเล่าตั้งนานไม่เห็นมีเสียงกรี๊ดเลยอร่อยครบรสดีเลยเหรอครับ
ดี
โอเคครับ
ดีดียังไงบ้างเลย
คือฟีรู้สึกว่ามันเป็นหนังผีที่ที่มันไม่ไม่ใช่ความน่ากลัวอย่างเดียว มันมีทั้งโรแมนติก
ค่ะ
มีดราม่า แล้วก็มีความสนุกของพี่ๆทั้งสามคนด้วย มันเป็นเคมีที่แบบฟินว่าคนดูน่าจะได้ดูแล้วก็ ตลกแล้วก็หัวเราะแล้วก็ยิ้มไปกับหนังเรื่องนี้แน่นอน
อ่า
มันครบรสจริงๆ
อร่อยครบรสเก่งมากๆนะ
เก่งมากๆนะเก่งมากๆนะ
ใช่ พี่โอเก่งมากพี่โอคะ
เ เอ็ม วี พี ของเรื่องครับ
จ้ะ
จริงๆมันให้ยากครับ แต่ว่าให้ได้ผมให้เซียนหลังแล้วกัน
อ่ะ อุ้ย ตกใจ แต่คุณรู้ตกใจ
เพราะว่าเซียนหลังเนี่ยคือกองเขาเลิกแล้วครับ ทุกคนแบบคือเขา
ค่ะ ก็กลับกันแล้วพักผ่อนกันแล้วอ่า
เขากลับกันแล้ว พวกผมก็ถ่ายกันต่อ แต่เซียนหลังเนี่ยไม่ใช่แค่วันเดียวทุกวัน
ค่ะ ทุกวันที่เป็นแบบนี้
ทุกวันตอนเที่ยงเขาจะไปตำแตงให้กิน เขาจะไปตำปูปลาร้าให้น้องให้พี่ๆเพื่อนๆกิน
อ่า
อันนี้คือนอกจากเป็นนักแสดงแล้วเป็นคนที่
ความทุกข์ ค่ะ
take care ดีมาก
เรียกได้ว่าเป็น เอ็ม วี พีในหัวใจพี่โอเลย
เอ็ม วี พีของไรเดอร์ อย่า
อ่า
จะ
น้ำตาจะไหลนะน้ำตาคอนะ
อะไรไม่เป็นไร
ไม่รู้กลับไปคุยกับเมียไงนะบ้านช่องไม่กลับนะเป็นหลังนะ คำถามคุณแล้วค่ะคุณไม่ได้ตอบเมื่อกี้นี้
ครับผม
เอ็ ม วี พี ของเรื่องนี้จุดเด่นที่คุณรู้สึกว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบเราจะได้เห็นเราพลาดไม่ได้มันทัชใจ
ผมว่า เอ็ม วี พี ของหนังเรื่องนี้ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งครับ
ค่ะ
มันคือทุกคนครับ
ตอบดีมาก
ใช่ครับ มันคือทุกคนที่ลงความพยายามแล้วก็
ค่ะ
สนุกกับงานให้เต็มที่แล้วก็ ผลออกมามันก็จะ ทุกคนจะได้เห็นว่าทุกคนเต็มที่แค่ไหน
มีอะไรจะอวยพรหรือว่าจะให้พรกับคนที่จะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมคะ
ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยผีป่าผีเขาเจ้าสางนางไม้นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหน้าที่แห่งนี้นะครับผมขอให้ดลบันดาลให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ออกไปไหนมาไหนอย่าได้มีพยันตรายใดๆมาก้าวไกลนะครับขอให้ตื่นมามีแต่สตังค์เต็มถุงอาญะกันทุกผู้ทุกคนนะครับสาธุครับผม
ขอบคุณครับหลวงพ่อ
สาธุค่ะทุกคนรับสาธุโอเค
หลวงพ่อโน่
อ่ะ วันนี้เราได้พูดคุยกับสี่นักแสดงไปแล้วกับอีกหนึ่งท่านที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงก็ต้องเชิญเขามาพูดคุยเนาะ
ครับ
ใครฮะ
พ่อดิฉันมั้งคะ ภาพยนตร์ผู้กำกับสิคะ
ผมแค่ถามถามชม
เซอร์ไพรส์ค่ะ
อ๋อวันเกิดผมขอโทษที
ไม่ใช่
อ๋อ
วันนี้นะคะไม่ใช่วันนี้ เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานนะคะ เป็นวันเกิดของคุณมาริโอ
ขอบคุณครับ
เรามาร่วมร้องเพลง Happy Birthday คุณมาริโอกันค่ะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday เชิญค่ะเชิญ Happy birthday to you ขอเสียงปรบมือดังๆพี่มาริโอหน่อยค่ะ โอ้โห อ่าเดี๋ยวให้พี่กังฟูอวยพรสั้นๆอวยพรให้มาริโอสั้นๆ
ขอ ขอให้ พี่โอมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากกับสัญญาของเราที่ให้กันไว้
ครับ ได้เลย
เขามีสัญญา
ได้เลยครับพี่ภู
นั่นน่ะสิ
ครับ
โอเคค่ะ เอาละขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยอบอุ่นมากๆนะคะทั้งสื่อมวลชนที่มาร่วมงานเพื่อนๆในวงการนะคะแฟนคลับต่างๆที่มาให้กำลังใจแน่นไปหมดเลย อีกไม่กี่นาทีนะคะ เราจะได้เห็นพวกเขาพร้อมๆกันนะคะ บนจอใหญ่กันแล้วในโรงภาพยนตร์กับภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์